การให้อภัยของเรานี้ไม่ได้เป็นประโยชน์กับคนที่เราให้อภัยนะ แต่เป็นประโยชน์กับเราเพราะอะไร เพราะตอนที่เราโกรธนี่เราเหมือนเราไฟไหม้บ้านเราอย่างนี้ เวลาโกรธนี่ใจเราสบายไหม ใจเรากินได้นอนหลับหรือเปล่า หรือบางทีกินไม่ได้นอนไม่หลับเครียดแค้นอาฆาตพยาบาท แต่พอเรา ให้อภัยเขายกโทษให้เขาไม่เอาเรื่องเอาราวเขา ความเครียดแค้นอาฆาตพยาบาทความโกรธนี่ก็จะหายไป ใจเราก็กลับมาเย็นกินได้นอนหลับอย่างสบาย ดังนั้นการให้อภัยนี้เราไม่ได้ให้เขานะเราให้เราประโยชน์ที่จริงๆที่จะเกิดนี้เกิดกับตัวเราไม่ได้เกิดกับเขา ประโยชน์ที่เกิดกับเขาก็เป็นประโยชน์ผลพลอยได้คือเราไม่ไปเอาเรื่องเอาราวเขานะ แต่ประโยชน์ผู้ที่รับประโยชน์จริงๆก็คือใจของเราเนี่ยใจที่ร้อนระอุด้วยความอาฆาตพยาบาท พอให้อภัยได้แล้วใจก็เย็นสบาย